ย พี่อย่าพูดว่ามีโรคแค่ไม่ตื่นเอง
แต่นี่เขียวนะเท่าไหร่อ่ะ
ถ้า
145
ของ
สวัสดียามเช้าจ้ะทุกคน
จะมาเฉพาะวันพุธ มาตลาด
เช้านี้น้ำผึ้งพากิน
ช้าก็มาขายจะมาขาย
โจ๊กชำโตๆ
คุณพ่อมันซักไปซักมามัน
ใครจะกินกับน้ำผึ้งบ้างจ๋า
กลิ่นมันด้วย
ซองมันดีแล้ว
แล้วก็กลิ่นมันก็โอเค
ไม่อาบ ดีนะมันกินเอ้ยไม่ใช่ ที่พ่อมันถึงบางทีมันอาบน้ำซักแล้ว
หมู
ใช้เนี่ยใช้เขียวตอนแรกก็ไม่ได้ใช้ใช้ บราวนี่ ซักไปซักมา
เติมพริกป่นนิดหน่อยนะ
โอเคมาขาวขาวเลย
แค่นี้ก็พอ ไม่พอเดี๋ยวค่อยปรุงใหม่ ใส่น้ำส้มด้วยนะ
อยู่บนนู้นต้องซักกับผ้า
แล้วก็จะแค่นี้พอนะ เราจะไปใส่หมดทั้งถ้วยไม่ได้ เดี๋ยวเกิดเรากินไม่ได้ เราก็จะได้มีถ้วยที่อยู่ข้างล่างไว้กินต่อ
เท้าอะไรอย่างเงี้ย
อร่อย
แล้วเราก็จะตักเราจะเก็บแล้วเวลาเราไปไวเราผ้า
อายเปรี้ยว
ที่นอนผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยดึงลงมาซัก
เราจะมากินพร้อมกับ
แต่เวลาเราเก็บ
นี่เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะ เหลืออยู่แค่นี้เอง มา
เราก็ไม่รู้นะบางทีมันเพราะว่าเราซัก
กินอันนี้ก่อนละกันนะ
มี
เฮ้
น้องสาว
วางไหนอ่ะ
วันแต่ว่า
ถือไว้ดีกว่า
พอตี 4ก็จะตื่นขึ้นมาซัก
เพราะเราจะไม่ซอยใส่ เราจะกัดกินแบบนี้นะ
เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยบ่ายๆบ่าย 1เที่ยงเขาก็จะเก็บแล้วเขาก็จะเข้าไปดูเขาก็บ่นคือเหมือนประมาณว่าคนไม่ค่อยถูก บ่น
ผัวเมียใช่ไหม
ไม่ได้บ่นเหมือนบ่น
ผัวเมียป่ะ
ไม่ใช่ พี่
ลองเอาใส่
พี่เมีย ก็สองแก่สองคน
เหมือนเราโรยต้นหอมสิ
เขามีสามพี่น้องน้องคนเล็กมีสามี
เป็นลุงนี่
อ่า บ่น และไอ้บ้านนู้นก็ห่วงเนาะแล้วเขากินบ้านนู้นเขาจะกินแบบว่า พวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อได้เขาไม่เกี่ยวว่าของแพงอะไรเขากินแบบลูกๆแต่น้องสาวจะต้องกินของห้างจะต้องกินของชื่อดังแบรนด์ดังเออ
อร่อยมากๆเลย
กินของแบรนด์อะ แต่ก่อนก็ทำให้
น้ำผึ้งจะกินกับขนมปังอันนี้นะ ปิดใส่เลยนะจ๊ะ
ซื้อของดีต้นตัวลูกกระจี๊ดนึง
เอ๊ะ
ลูกละ100ขี้เหร่ด้วยนะ ผิวก็ผุผุแล้วหนูผ่านสายสี่มานะแต่หนูไม่ทันซื้อแค่ผ่านมา
กินด้วยกันไหม
แต่นี่มันเขียนป้ายไว้ 30 บาทหนู
ว้ายเดี๋ยวหก มา
เขาบอกว่ามันต่างกันมันเนื้อมันรสชาติของแท้มันจะอร่อยกว่า หนูมองว่าเหมือนกับเขาอะโดนหลอก
เราสบายใจโอเค
แล้วเขาซื้อไอ้สมูททีทีนะสมูททีหนึ่งสามหลอดหนึ่งตก500หลอดใหญ่ เขาซื้อที10หลอด
อร่อยมากทุกคน มาดูกันชัดๆ
เหลือ5,000
มาดูกันชัดๆนะเพิ่งจะใส่พริกป่นลงไปอีกนะ เมื่อกี้นี้กินหมดไปแล้วเราเพิ่งจะใส่แค่ผิวๆเท่านั้นเองนะจ๊ะ ถ้าเราเผ็ด เราก็จะได้มี ข้างล่างไว้กินไงล่ะจ๊ะ กินแต่ผิวๆตรงนี้นะ มากิน
เราเสียดาย เก่งบอก เนาะ มีตัวลูก
ต้นหอมญี่ปุ่น เหลืออยู่แค่นี้ อร่อยมากๆเลยทุกคน
เราเสียดาย แต่ไม่มียี่ห้อที่โจ๊กนะ แต่ก่อนนะไปซื้อปลาท่องโกที่นู่น
เอาขนมปังนี่ แทนปลาส้มโกนะ
พอกัน
เข้ากันดีนะกรอบๆเค็มๆไม่หวาน
แล้ว ป้าจ่ายแพงป้าจ่ายแพงกว่า นี่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวได้
เข้ากันดีมากเลย ต้นหอมญี่ปุ่นกับโจ๊ก
แล้วหนูก็นึกร้านเดี๋ยวหนูว่าจะแวะบอกซื้อให้แล้วซื้อมาแล้วทางผ่านหนูก็ให้วินมอเตอร์ไซค์วิ่งมาให้
พรุ่งนี้นะทุกคน